ในปัจจุบันเนี่ยผมจะบอกให้มันจะต้องให้สิทธิ์บางเรื่องเพราะว่าเขาทำงานร่วมกันมาเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมเองเรื่องของสอตองงอเองนู่นนี่นั่นเข้าใจป่ะแต่เขาก็พูดไม่ได้เต็มปากหรือจะปฏิเสธในสิ่งที่ภาคเอกชนทำให้เข้าใจไหม ผมถาาว่าไอเสื้อกาะเนี่ยถ้าเกิดทหารเขาไม่ใช่มันเน่าไหมมึงก็มาให้ตำรวจใช้สิมึงก็ให้หน่วยงานอื่นที่เขามีความต้องการอย่างที่พี่ตร์พูดอะแกก็บอกแกพูดชัดเจนนะก็แทนที่จะมีเสื้อกะตัวหนึ่งพอกันเอามาให้ก็มีเสื้อกะสองตัวไงก็เก็บไว้ใชแ้แบ่งปันกันสิใช่ไหมใช่ทหารพวกน้อยก็พูดไม่ได้หรอกเขาจะไปพูดอะไรอะตะโกนให้ตางแบบก็ ตะโกนให้ตายก็ไม่ได้ยินแต่ทหารชั้นผู้ใหญ่ตดนิดเดียวจะได้กินกันทั้งเมืองเลยเข้าใจป่ะฉะนั้นต้องเข้าใจนะเขาก็าพูดไม่ออกนะเว้ยแต่ถามว่าบางเรื่องอะบางเรื่องเขาก็าขอร้องจริงๆเพราะว่าไอ้ตัวยางรถยนต์เนี่ยพี่มันไม่ได้อยู่ในตัวของงบประมาณอะไรและอีกอย่างหนึ่งคือณนะตอนนั้นน่ะผมบอกเลยว่า เอาตรงๆเลยพี่สมมุตินะบ้านผมอยู่ติดแม่น้าเจ้าพยาเนี่ยถ้าเกิดมีเรือลำหนึงมาแล้วไม่เกิดจมขึ้นมาพี่มันจะมีใครรู้หรอว,ว่าเมื่อมึงเป็นทหารมึงเป็นตำรวจมึงเป็นรัฐมนตรีมึงเป็นชาวบ้านทุกคนมันช่วยกันเพื่อจะพาคนที่ตกน้ําขึ้นไปไปบปนปเรยกไปบนบกไปในที่ที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุดพี่เข้าใจปะเจตนามันเป็นแบบนี้เข้าใจไหม เวลาที่มันมีอะไรฉุกเฉินอะพี่มันไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงยศอะไรมึงนู่นนี่นั่นมันไม่รู้หรอกมันรู้อย่างเดียวว่าทํายังไงให้พื้นที่ตรงนี้ของเราเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุดเข้าใจป่ะฉนั้นคือกรรมธิการผมบอกเลยว่าบางเรื่องอะเอกสาร่ะผมเข้าใจว่าคุณต้องการทําทุกอย่างให้โปร่งใสแต่สถานการณ์จริงๆนะตอนนั้นน่ะ คุณยังอยู่ในห้องแอร์ยังอยู่ในรัฐสภากันอยู่เลยมั้งเข้าใจป่ะมันไม่เหมือนกันนะเว้ยคือบางเรื่องเ่ะเราเข้าใจได้ถ้าคุณจะไปตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีของทางมูลนิธิอันนี้ผมเข้าใจได้เพราะมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องเลยครับในการตรวจสอบการใช้เงินไปการทําถนนอุดการดีมาก เีว่าไอ้ที่ทาถนนไปใช้ดินใช้อะไรจ่ายเงินยังไงมีการโอนยังไงพี่มีความคิดเหมือนหนูเลยเพราะเราเป็นคู่กันนะจ๊ะที่รักจา๋าเพราะเราคู่กันจ้ะพิเจชษพัฒนสวัสดีครับใช่มันคือเกมการเมืองแต่เกมการเมืองอย่างเงี้ยมึงกำลังจะทําให้คนที่เขามีความรู้สึกอยากจะช่วยสังคมคนที่เขามีความรู้สึกที่อยากจะทําอะไรให้กับประเทศชาติใจแม่งแฟบ ใจแฟบมันเหมือนรถยนต์นะพี่ขับมาดีๆแล้วแม่ก็ไปเหยียบตะปูที่ไหนก็ไม่รู้ทําให้วิ่งต่อไม่ได้อันเนี้ยแมงคือจริตที่ผมกำลังจะพูดในวันนี้ที่ผมฟังในกรรมธิการในการไลฟ์สดสิ่งที่ผมรู้สึกอย่างแรกเลยคือคุณตกลงต้องการคําตอบหรือต้องการมาต้อนเขาตกลงคุณมีคุณมีตรงเนี้ย ในหัวใจคุณคุณต้องการเอาผิดทั้งกองทัพแล้วเอาผิดทั้งมูลนิธิการจออพลังสู้ๆใช่ไหมผมอยากรู้แค่นี้แต่เขาก็ชัดเจนนะคุณวิโรธอะ่ะเขาก็พูดดีนะวันนี้คุณวิโร์พูดดีนะพูดเป็นกลางมากเขาไม่ได้สนใจเรื่องของเอกสารการเงินของมุลนิธิเพราะว่าเป็นหน้าที่ของมหาดไทยครับชัดเจน อันนี้ชัดเจนผมผมเข้าใจได้คุณวิโร์พูดดีชัดเจนนะนะและในการที่คุณรัชนกอันนี้ต้องขออนุญาตกล่าวถึงนะว่าตกลงแล้วคุณกันเนี่ยได้ทำเอกสารในการไปประสานงานกับทหารเนี่ยทั้งหมดกี่ฉบับเป็นผมก็บอกไม่ได้หรอกเพราะตอนที่กูอยู่หน้าง,งานเนี่ยฝ่ายเอกสารต้องไปอีกคนหนึ่งเข้า <c oughs> <c oughs> ใจปะ จริงป่ะกูว,ว่ากันคงไม่อยู่ประมาณ4ี่ห้าทุ่มพอกลับมาจากชายแดนแล้วก็มานั่งพิมพ์เรื่องพิมพ,มพม์ในโนต้ตบุ๊กเนี้ยกูว่าคงไม่ใช่เลยฉะนั้นเรื่องเนี้ยก็ต้องรองให้เขาออกมาชี้แจงคือกันเขาก็พูดเขาถูกอะนะเขาก็เพิ่งรับทราบนี่เขาได้รับทราบกี่โมงเราไม่รู้แต่เรื่องเกี่ยวกับเอกสารคุณแจ้งเขาหรือเปล่าละ่ะถ้าคุณไม่ได้แจ้งเขาคุณจะมาขอเอาเลยก็คงแบบไม่ได้หรอก อยู่หน้าชายแดนตรงนั้นกี่วันคุณจะให้ทําเอกสารกี่ฉบับใครจะไปรู้อะใช่ปะ่ะถ้าเกิดกันต้องมาทำนั่งกับถ้าเกิดกันอยู่หน้าง,งานแล้วต้องมาทําเอกสารด้วยนะกัวปิดมูลนิธิเหอะเหนื่อยไปอยู่กับลูกดีกว่านะบ้านก็ไม่ได้แบบจนในที่บ้านก็มีตังคือต้องมองมุมนี้เหรอะนะถ้าคุณไม่มองในมุมเสียสละเนี่ยคุณจะมอ่แบบคุณจะไม่มองเห็นความดีของใครเลยนะจริงๆ ฉะนั้นผมถึงบอกว่าบางเรื่องถ้ามันสามารถที่จะแยกแยะได้โยนเอาออกไปบ้างมันจะไม่มีอะไรหรอกนะก็ถึงบอกไนะตอามานั่งรอบงรอบินรออะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเขาอยู่หน้างานกันเนะี่ยเวลาเขาคุยกันภาษาคนทํางานเนี่ยผมจะบอกไลยนะพี่เดี๋ยวผมเอาตรงนี้มาเลยได้ไหมพี่พี่ว่านะตอนนั้นคนที่เป็นพวก แม่ทัพเองหรือคนที่เป็นหัวหน้าหมู่หัวหน้าหน่วยเองเขาไม่อยากได้ความปลอดภัยอะวะคุณเข้าใจที่พูดป่ะใครบอกเฮ้ยกันไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่เอาเงินจากที่กองทัพเองแล้วเมื่อไหร่ละมึงเมื่อไหร่ละมึงนี่ขนานดะทำป้องกันขนาดนี้ขาขาดไปกี่คนตุยไปกี่คนเข้าใจาผมพูดป่ะคือบางเรื่องมันเป็นเรื่องเฉพาะหน้าอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ดูไง เรือเล่นมาแล้วอยู่ดีแม่งล่มอ่ะคนตกน้ําอ่ะมึงจะรั่วในน้ํามันะเป็นใครบ้างมีสิ่งเดียวที่ทำได้คือช่วยกันนําคนที่ตกน้ําเอาขึ้นมาบนบกแล้วเอามาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุดแค่นั้นเองพอเราไปทําเรื่องทุกอย่างให้มันดูเหมือนเป็นเรื่องแบบยากแม่งยากไปหมดเลยยากหมดเลยประเทศนี้แม่งกลายเป็นประเทศที่อยู่ยากละ เพราะมันยากไปหมดเลยไงทําให้มันง่ายดีวะทําได้ด้วยนะทําให้มันง่ายอะ่ะนะทําให้มันง่ายได้นะมันพอฟังแล้วแบบนึกใะใจกูมาไลฟ์สดดีกว่ากูดูทรงแล้วกูมาไลฟ์สดกูมีความรู้สึกที่จะโอเคกว่า <c oughs> แต่ก็ไม่ได้ตําหนิอะไรกรรมธิการนะ คุณก็มีสิทธิ์ตรวจสอบอ่ะนะคุณก็มีสิทธิ์ตรวจสอบแหละแต่ผมว่าในการตรวจสอบบางเรื่องในบางข้อมูลเนี่ยมันมันก็เยอะไปนะมันก็เยอะไปนะมันจะทําให้คนที่คือเอาง่ายๆเลยผมไม่ได้อยากให้รู้สึกว่าคุณจะต้องเอาคุณการจอมพลังกับกองทัพปตีนะผมรู้สึกแบบนั้นนะ่ะผมรู้สึกว่า มันควรจะทำงานร่วมกันนะโดยที่ถ้าเป็นครั้งหน้าถ้าเป็นครั้งหน้าหรือมีอะไรเกิดขึ้นเงี้ย mm hmm. ก็ทันหนังสือมาก่อนถ้าเกิดจะมีการร่วมกันทำทำงานน่ะนะนะแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่กูก็บอกตรงนะเราก็ไม่ได้ลบมานานนะนะ mm hmm. เคยปะพอมันมีการต้องปะทะกันนะ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติปะวะที่อะไรมันก็เอาเอาง่ายๆเลยพี่ เราฝึกทหารมาตั้งนานแล้วนะพี่เราซื้อ,อยุโทโธปกรณ์มานานแล้วนะพี่เราก็ไม่เคยคิดหรอกว่าจะต้องมีการประทะก,กันเพราะเราอยู่กันแบบสันติภาพเข้าใจป่ะแต่คาถามคือณวันนี้พอมันจะต้องมีการประทะก,กันลบกันอะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดมันเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมดเชื่อผมมันเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมดเราสู้อยู่กับโจร โจนเวลามันทําอะไรอ่ะมันไม่ได้สนใจเราเข้าใจป่ะโจนมันไม่เคยบอกเรานะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยววันนี้กูจะมาป้นกูจะมาขึ้นบ้านมึงน,นะเว้ยสามทุ่มตรงกูเป็นโจรที่ต้องเวลามีเหรอวะยุทธวิธีของโจนแม่งก็ใช้แบบโจนไงเข้าใจป่ะวันนี้คนตามเรื่องเอกสารคุณกันเยอะนี่แหละคือสิ่งที่ผมก็จะบอกว่านะวันเนี้ การไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องพวกนี้เข้าใจป่ะคือการจะต้องมานั่งบอกว่านัดคนมาไล์สดนูน่นนี่นั่นเยอะแยะผมว่าคนที่จะมาไล์สดกับการเข้าใจได้นะถ้าวันนี้การบอกว่าขอเบรกสองวันได้ไหมเพราะดี๋ยวจะทําเอกสารผมว่าทุกคนเข้าใจพี่ขวัญลาลยญาสวัสดีทุกคนเข้าใจผมเชื่อจริงๆอันนี้ผมเชื่อเลยนะแต่พอ ไม่มีการชี้แจงเรื่องพวกนี้มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่มันคาอยู่อ่ะมันเหมือนแบบเอ้ยฮลัลโหลการการ,การเลื่อนรถให้พี่หน่อยดีมันมันมันขวางหน้าบ้านวะ่ะแล้วกันก็มาบอกเออพี่เดี๋ยวผมเลื่อนให้แล้วก็ผ่านไปผ่านไปก็ไม่ได้มาเลื่อนอ่ะมาเป็นแบบนั้นอะความรู้สึกอ่ะฉะนั้น แต่ก็ต้องให้ให,ให้ให้เวลาเขานะกูจะบอกให้นะเพราะว่าตัวของเอกสารของกันเองเนี่ยมันเยอะนะมึงมันไม่ได้น้อยๆน,นะมันเยอะเหมือนกันนะคนที่บริจาคเข้าไปแล้วก็คือไอ้ตัวเลขที่จ่ายอะ่ะผมว่าไม,ไม่ไม่เยอะหรอกเพราะตัวเลขที่จ่ายมันถูกโอนไงเพราะกันก็บอกเองว่าไม่มีการเบิกเงินสดมันโอนจากโทรศัพท์มือถือแบบว่าไอ้ตัวสลิปพวกนี้มันยังอยู่ มันเอามาตีชนกับเงินที่บริจาคได้ไงเข้าใจป่ะเพราะพ,พี่พี่เกิดผลบอกแล้วนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของแพงไม่แพงนะเว้ยบางครั้งเนี่ยการที่ซื้อของแพงจะไปมองว่ารู้กันอีกันอะไรเงี้ไม่ได้นะเพราะว่าบางอย่างสเปซมันไม่เหมือนกันนะถ้าส้มไม่ตรวจสอบแล้วใครจะตรวจสอบก็ถึงบอกนะมันก็ไมว่าดีทั้งคู่แหละแต่ถามว่าในการตรวจสอบในบางเรื่อง ผมว่าบางเรื่องมันทําความเข้าใจได้ไม่ต้องมาชี้แจงกันทั้งหมดถ้าชี้แจงกันทั้งหมดเนี่ยแปลว่าตกลงกับาธิการเป็นสารเหรอใช่ไหมคือบางเรื่องอะ่ะอย่างวันนี้พี่ตอก็พูดดีในการทําห้องน้ําผมถามบ้าน้าวันนี้ที่การไปทําห้องน้ําเนี่ยกันก็ไม่ได้เอากับไปใช้ที่บ้านนะหรือหัวหน้าหน่วยที่ขอความร่วมมือกับกันเนี่ย ที่จะใช้ห้องน้ําเนี่ยเขาก็ไม่ไดเอากลับไปใช้ที่หน่วยนะมันก็ยังอยู่ตรงนั้นอะไอตรงนี้กูเข้าใจได้ว่าดีดีมากเลยเพราะว่าตามจริงๆแล้วเนี่ยในหลักของยุยทธศาสตร์เนี่ยทหารเขาก็จะเข้าห้องน้ําตามสะดวกก็คือตามในปงในป่าในในการฝึกของเขามาแต่วันเนี้ยมันมีภาคเอกชนไปทําห้องน้อห้องน้ําทําที่นงที่นอนให้มันก็ดีไม่ใช่เหรอวะเพราะสุดท้ายเขาไม่เด้กลับไปใช้ที่บ้านนี่ มันก็เป็นส่วนของที่ใช้ในในเขตชายแดนตรงนั้นนี่ใช่ป่ะันเนี้ยจะไปบอกอะไรการไม่ต้องทำหรอกห้องลงห้องน้เดี๋ยวทหารนาเองนู่นนี่นั่นมันก็คงไม่ใช่มั้งไอ้เนี้ยมัน,มนถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะการเฮ้ยทำห้องน้ำเหรอเฮ้ยมึงไปซื้อที่ร้านวัสดุดีนะไอ้โถเนี้ยนะเฮ้ยเชื่อพี่มันไม่มีนะ เขาก็ไปซื้อของเขามาแล้วก็มาขนย้ายแล้วก็มาช่วยกันทําชาวบ้านทํานะเว้ยไม่ได้ไปจ้างใครจ้างช่างหี้ยรหรอกเข้าใจไหมกูนึกใจโอ้ยกูฟังแล้วกูก็แบบนะขอฟังแล้วก็ก็เพิ่งรู้ว่าประเทศนี้เวลาจะทําอะไรทีแม่งต้องขอนั่นขอนี่นะเออเขามองเรื่องของการแอบแฝงไงพี่ทวีวัด เขามองตรงนี้เรื่องการแอบแฝงเรื่องของการอาฟอกหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าฉะนั้นเรื่องราวเหล่าเนี้มันก็ต้องอยู่ที่การต้องเอาตัวหลักฐานออกมาชนท่านเองวันนี้ร้องไห้เลยสงสารแกเขาโดนตรวจสอบเขาไม่ได้ไปตายจะร้องหไห้ทำไมเนี่ยปาดชีวิตเนาะจะร้องหไ,ไห้ทำไมเขาโดนตรวจสอบไม่เฉยจะร้องไห้เพื่ออะไรกูงงมากเลยเนี่ยนะ อูงงกับเจ๊โอ um so uh, ้ยยุ่งเยอะงงกับอีเจ๊มากเลยเจ๊บอกเจ๊ร้องไห้เี่ยเขาไปโดนตรวจสอบอีเจ๊เขาไ่ได้ตุยป๊าชีวิตเนาเดี๋ยวกูจุดยังคันยุ่งก่อนดีกว่าไม่ไหวล้เนี่ยฉะนั้นเรื่องเนี้ยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์ที่แล้วอะว่ามันจะจบได้เพราะความจริงนะ ถ้าความจริงมันเปิดมาทั้งหมดทุกอย่างก็จบได้เข้าใจปะ่ะนะอยู่เขา,เ,าเขาพระพิหารเห็นแต่ลถมูลนิธิเขาอ๋อเนาเข้มูลนิธิอื่น,ะาน,นบ,าบางจุดเขาเขาไม่ให้เข้าไงเจ๊และอย่างนึงคือที่ต้องเป็นของกันเพราะก,กันเนี่ยเวลาเขาทาเนี่ยผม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 ก็รู้แหละว่าเขาคงไม่ได้มานั่งปรึกษากันหรอกเพราะสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เร่งด่วนเนี่ยเขาก็จะยกหูหาเลย ไม่ก็เขาจะใช้วิธีว่าใครมีทักมาหาเขาได้เลยฉะนั้นคือความโปร่งใสเรื่องนี้ผมชอบตรงที่เขาไม่ได้มีเขาเรียกเขาไม่ได้มีแผนงานหน้างานเขาไปดูหน้างานขาดอะไรเขาก็ทำเข้าใจไหมพอเขาเห็นว่าอะไรขาดเขาทำเขาก็เลยบอกว่าใครมีจุดนี้ติดต่อเขาได้นู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดไปถึงเสร็จแล้วจะทํานั่นทำนี่แปลว่ามีการวางแผนนะอาจจะมีการล็อกร้านล็อกสเปซอันนี้เป็นอาจจะเป็นไปได้แต่สิ่งที่เห็นเวลาเขาไลฟ์อ่ะก็คือเขาเอาหน้างานก็เขาถือว่าโอเคเข้าใจป่ะขออย่าหยุดอยู่กันอยู่แต่ไม่ไหวว่ะตอนมัน้นตกไม่อยากตกมันศาสตร์มันนะแต่ผมยังงงใจกับท่านหลายๆตอนที่เกิดเหตุการณ์ สงคารามนะครับนะรับไม่ใช่ต่อคิวเข้า <c oughs> คุณการเขาทำจริงใช่ไหมนะทำไมพวกท่านที่นั่งอยู่เขาไม่เอางบส่วนนี้มาช่วยเยียวยาคนที่เดือดร้อนหรือเอางบส่วนนี้ที่มีออกมาช่วยประชาชนช่วงนั้นเห็นแต่คุณกันเดี๋ยวก่อนมันก็ไม่ใช่กันคนเดียวมันก็มีหมุ๋มบรรดามีต้นอ้อที่ไปช่วยกันฝันดีฝันเด่นนู่นนี่เขาช่วยกันเยอะพี่ท็อปพี่ไท แต่ต้องเข้าใจก่อนภาพที่มันเห็นชัดๆในการแอคชั่นในการอยู่ตรงริมชายแดนเนี่ยคือการเท่านั้นแหละเข้าใจป่ะมันก็มีหลายมูลนิธิเยอะแยะที่ไปช่วยกันพี่แต่มันอยู่ในสัดส่วนนะอยู่ในสัดส่วนอื่นเช่นไปอยู่ในศูนย์อพยพไปอยู่ในส่วน,นสวนของการอูอ้ยนะยุงแมง เพียบเลยนะไปอยู่ในส่วนของอาหารนูน่นนี่นั่นเท่านั้นเองนะฉะนั้นเรื่องเนี้ยตอนเนี้ยก็คือรอแต่เอกสารเขายังไม่ติดตามฝากติดตามนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีช่องอื่นนะนีม่มีช่องนี้ช่องเดียวนะนะใช่ยุ่งเยอะนะจ้าขอบคุณมากจากพี่เคียวพยักไม่ต้องบอกพวกเดี๋ยวก่อนนะท่านเอกสารที่เคารพครับ ผมขออนุญาตอ่านผมไม่ได้เกิดจากความคิดของผมในการที่ผมพูดเองนะครับเป็นคอมเมนต์ที่ผมต้องอ่านขอสารที่เคารพทรงโปรดเมตตาครับพระเจ้าครับนะอ่ะมาไม่ต้องไปบอกพวกมันหรอกมันไม่รู้หรอกค่ะสมองหมาเด็กๆยังจะรู้เลยว่าจิตอาสาของประเทศไทยมีเยอะเข้ามาช่วยอ่าโอเคกูเข้าใจละกูสบายใจละนะนะ สสก็มีทั้งฝ่ายค้าฝ่ายรัฐบาลแยกแยะด้วยนะเห็นท่านพูดมาแบบนี้ไม่กล้าบริจาคเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวลรอกคุณทําอะไรก็แล้วแต่คุณจําไว้นะพี่ไม่มีใครเข้าไปบังคับให้คุณบริจาคนะคุณไม่บริจาคที่การคุณจะไปบริจาคโรงพยาบาลคุณจะไปบริจาคที่วัดนู่นนี่นั่นมันแล้วแต่คุณเลยแต่ผมไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าในการที่มันเกิดเหตุกาารรณ์แแบบนี้ล้ลวเ รู้สึกว่าการบริจาคคือสิ่งที่เสี่ยงยงนี้ไม่เกี่ยวหรอกสาวสวัสดีค่ะสบายดีค่ะนะเหลือช่องนี้ช่องเดียวแล้วสาวติดตามเลยนะพี่เดียไม่มีช่องอื่นแล้วไม่เปิดแล้วมีช่องนี้แล้วก็ช่องบ้านแดงนิชาพาเพลินสามหนึ่งอันนั้นก็จะมันๆนหน่อยอันนั้นก็จะสุดฤทธิ์สุดเด็ดนะส่วนของขวัญที่นำมาให้เดี๋ยวที่ที่ของขวัญที่โยนมาให้เนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์จะมาสรุปว่าเท่าไหร่นะเพราะว่าที่ทุกคนโยนมาผมจะนํา ไปรายได้จาก t i k ตอกเนี่ยไปซื้อน้ําเพื่อจะไปแจกให้กับประชาชนที่จะมากราบสักการะพระบรมศพนะที่ท้องสนามหลวงตั้งแต่วันที่9กนะ้นะหนึปี้ะนะทาไปนะครับผมจะมีถังน้ําแข็งใครไปก็สามารถไปเอาน้ําตรงนั้นได้นะนะแถวๆโรงแรมราโกสินนะพี่ไปแจกวันไหนพี่อาจอ่าคุณปู่อะเขาทำโรงทานทุกวันส่วนพี่มาแจกน้ําทุกวัน พี่ให้ลูกน้องดูนะเอาน้ำไปลงแล้วก็ใส่ใสในถังน้ำแข็งนะนะกูก็ทำได้แค่นี้แหละกูจะไม่ให้กูทำอะไรมากมายคงทำไม่ได้หรอกนะนะ